Nolsyln YT ครับผม PremierLeague ซีซั่นหนึ่งดุดันไม่เกรงใจใครที่ Nolsyln วิชั่นนะผมดูแล้วอย่าลืมกด sub ด้วยนะครับผมนะเจอกัน เอาแล้วผมวันนี้ผมเป็น Nolsyln ผมเปิดบ้านเจอกับ Everton นะผมอ่าซึ่ง Everton ผมก็ไม่ได้เจอกันมานานนะผมนะซึ่งในเกมที่แล้วแล้วก็ซัดค่อนข้างเต็มที่ครับผมเนื่องจากว่าเกมที่ผ่านมาครับผมนะที่เจอกับทางด้านของคริสตัลพาเลซนะผมอ่าได้เอาตัวสำรองลงแทบทุกคนนะผมแต่ว่าผลกลับโดนทำประตูครับผมโดนแพ้ในเกมนั้นนะครับผมซึ่งในเกมนี้ Nolsyln นะผมได้ประกาศประกาศแล้วว่าจากแมตช์นี้ไปจำเป็นต้องใช้ตัวจริงหมดนะผมไม่งั้นจะมีไม่มีโอกาสขึ้นไปเป็น top ห้าได้เลยครับผมนะต้องรอดูในเกมนี้ผมว่าจะเป็นอย่างไร
Very special
ซึ่งนี่ก็เป็นการวางตัวจริงของ Nolsyln YT จริงๆครับผมนะสำหรับในเกมนี้ผมในแมตช์นี้
We are up and running already.
ไปผมนะเห็นมีกองครับผมจ่ายครับผมแทงไปที่พีนับปินโตผมพีโนปินตัสนะปินโตเกิดขึ้นมาแต่ว่า พอเลนก้าครับผมนะมาบังไว้ก่อนนะผมแกขยักขึ้นมาเปิดเข้าไปข้างในผมพี่ตอกปี้รออยู่มงชิเลชั่นยังไงคุณเพียวไม่ทันนะผมแม่เป็นพอเลนก้าครับผมนะเนียเซ่ครับผมไปผมขึ้นไปที่ริชาริสันเป็นโอ้โหยังไม่ได้ครับผมเป็นพี่ปินโตผมยังไงบุอีกแล้วผมพี่ปินโต ชาเลนก้าผมนะพิกฟอร์ดนะผมเนี่ยคืนยาวๆผมคืนไปเป็นพี่ก้องละเมอผมนะหลุดขึ้นมาเดียวๆแต่ว่ายังได้ผมแต่ว่าเอ้ายังไงครับเนี่ยกรรมการนะผมเหมือนจะเป่าฟาวล์ผมเหมือนจะเป็นอ๋อเหมือนจะเป็นพี่ก้องละเมอผมที่ทำฟาวล์ลูกนี้แต่ว่าเป็นจังหวะเข้าปะท้าผมนะเป็นวอลคอร์ดผมไปที่เนียสเนียสผมไปที่วอลคอร์ดวอลคอร์ดยังไงผมไปตบเลยไปเลยเป็นพี่แจบัมโฮยังเคลียร์ได้ก่อนนะผมไม่เข้าใจแต่ของซีนวิธีผมแต่เป็นคุณเพียวยังไงพักบอลนะผมแต่ว่ายังต่อได้ผมที่เอกโซโหผมคืนไปที่บีบีจับบอลนะผมนิ่มๆต่อบอลไปที่พี่ก้องละเมอผมแต่ว่าเหมือนจะคุยกันไม่ดีผมลูกนี้เป็นริชาริสันนะผมยังไงต่อไปที่เบนเบนนะผมไปที่เนียสเนียไปยังไงจังหวะพี่เดียผมเข้าก่อนยังได้ผมลูกนี้แม่เคลียร์มาก่อนนะผมพี่บีสกาผมยังไงหาจังหวะต่อไปที่พี่นาปินโตผมพี่นาปินโตต่อไปที่พี่บีผมต่อไปที่คุณเพียวผมได้จับบอลจับบอลขึ้นไปที่พี่บีผมพี่บีฉีกซ้ายไปที่กองละเมอผมต่อไปที่พี่นัสือได้จังหวะซัดยิงพอลินก้าผมยังได้ลูกนี้ครับผมนะโอ้โห Everton ยังมาดักได้ผมนะผมลูดิเกสนะผมยังไงลูดิเกสเหมือนจะหลุดเดี่ยวขึ้นมาผมเป็นริชาริสันริชาริสันต่อไปที่วอลคอตแล้วก็ได้ยิงเกือบไปครับผมนะโอ้โหได้ติดลูกนี้ไปก่อนนะผมทางด้านทีมโอเวอร์คอร์ดนะผมนะ
What a chance.
โอ้ยดูครับผมนะโรดิเกสนะผมหาจังหวะผมริชาริสันผมหาจังหวะเปิดเข้าในไปที่วอลคอร์ดแล้วก็หน้าโกครับผมแต่ว่ายังได้อยู่ครับผมนะยังยิงไม่เข้าผมนะของ Everton นะครับเป็นคุณเพียวผมยังไงเหมือนจะทำการหลุดขึ้นมาไปที่เป็นตัวได้จับแล้วก็ยิงโอ้โหแต่ว่ามันไม่เข้าอีกแล้วท่านผู้ชมโอ้โหจานะผมโอ้ได้ซัดหน้าโกเต็มเต็มครับผมพี่นปินโตนะครับดูผมคุณเพียวผมหาจังหวะจนได้ผมช่องมาได้จับแล้วก็ได้ยิง มันแค่จะยิงเท้าไม่ถนัดได้ผมนะเท้าซ้ายนะครับแต่ว่าหน้าโกอย่างนั้นควรจะเข้านะครับเห็นพีจีโน่ผมดีดไปที่พี่นปินโตมาจังหวะได้ซัดเองแต่ว่ามันจะโอ้โห ซ้ำไม่ทัน
And the defence can get it clear.
นะผมนะลูกนี้ แต่ว่ายังได้ผมนะ อือหือดีไปก่อนชิมคอมแมตอ๋อแล้วจบครึ่งแรกไป ก่อนนะผมนะ
There's the end of the first half.
มาเจอกันในครึ่ง สองครับผมนะครึ่งแรกก็
So the other team has broken through.
จบไปด้วยศูนย์ประตูต่อศูนย์นะผมท่านผู้ชม
Not the one
เป็นวอลคอร์ดครับผมพี่น้องละเมอผมตันไว้ก่อนนะผมเป็นเมนโต
Interesting, really in the same manner as
ต่อไปที่คุณเพียวผมจังหวะนี้ผมปีกซ้ายคืน
forty-five minutes.
ขึ้นมาผมโดนซูมิสโคแมนนะผมคืนมาผม
Things really should improve. Going through.
เปิดเข้าในไปที่เมนโตเลยซัดแต่ว่า
Goes for goal!
ไม่เข้าอีกแล้วผมนะ
This, but
โอ้โห
by that far, a more than decent attempt, Peter.
สองครั้งครับผมไม่ได้เป็นตัวโอกาสที่ได้ยิงนะครับแต่ว่ามันไม่เข้าครับผมนะ โอ้โหพลาดจริงๆครับผมนะเป็นคุณเพียวผมอีกแล้วผมนะที่จ่ายเข้ามาให้พี่นเป็นโตผมได้แค่ได้ซัดนะผม แม่ได้ซัดเท้าซ้ายแล้วโอ้โหเสียดายไปแล้วผมพี่นเป็นโตนะครับลูกนี้เป็นพี่พาพี่แอลผมคืนมาอีกคืนไปที่พี่นเป็นโตได้จับบอลไปจับไปที่พี่จีโน่เลยสแน็คครับผมยังไงคืนไปที่พี่สลาผมโจนคอร์สไปแต่ว่ายังได้บอลพี่จีโน่ผมเป็น Nolsyln ไปที่เป็นพี่ดีดไปแต่ว่า เป็นพี่เทผมนะลูกนี้ครับผมนะ
Struck it through.
พี่อิสระ
Yeah, I just think it's a, a discernible move to deny runners the opportunity of, of going beyond that rear guard.
ผมจ่ายมา ที่พี่นปิน โตผมพี่นปินโตหา จังหวะ ผมล็อก นิดนึงครับผมคืนไปที่พี่พาพี่แอร์แต่ว่าเหมือนยังไม่ได้ผมเป็นอยู่ไปแล้ว
And he heaves it forward.
ยังได้ครับผมนะเป็นพี่สโมโอ้โหมงคืนไปที่พี่ท็อป
They've got it back as soon as they gave it away.
ปี้ครับผมนะ ท็อปปี้ครับผมคอร์สคืนไปที่พี่ปีแอร์ได้จับบอลคืนไปที่พี่อิสระแต่ว่าเป็นแม็กคาที่ครับผมนะ
Came in for Rodriguez.
เป็นนะของโคแมนนะผม
And it's Belkin.
แบ็คขวาขึ้นมาแต่ว่าเป็นพี่ก้องละเมอยังได้ผมเป็นแต่เป็นโคแมนยังได้ผมลูกนี้เป็น
Challenge, he firm. Trezeguet.
ยังไงครับผมเป็นโคแมนนะผมต่อไปที่วอลคอต วอลคอตผมหาจังหวะครับผมคืนไปที่ขวาผมเล่นเชี่ยงสองคนนะครับ
Oh, sweet beat.
ต่อไปที่วอลคอตแต่มันจะหลุดไปที่โทซันนะผมได้ยิงโอ้โหและเรียบร้อยแล้วครับผม
Drilled it. He's gone for it. In it goes.
โอ้โหเป็นโทซันนะผมนะลูก นี้
And that is the goal we've all been yearning for.
ลงมาเป็นตัวสำรองได้ยิงเลยครับผม นะเป็น ประตูที่สองเขาเลยผมในซีซั่นนี้จริงๆครับผมนะต้องยอม จริงครับผมลูกนี้
Well, from right in front of goal, there was no way he was going to miss.
แม่วอลคอตนะ ผมนะแก ล็อกจน
Yeah, and teamwork was key to that.
ขาหักหมดแล้วผมนะลูกนี้
Beautiful piece of uh, engineering to, to set him free in the box.
<laughs> ยอมจริงครับผม ดูว่าผมเป็นโคแมนนะผมที่เล่นชิ่งกับวอลคอตกันสองคนนะครับ ให้ผมหาช่องให้วอลคอตจนได้ผมโคแมนโอ้โหสุดยอดจริงคืนผมที่ทอสัน รอแล้วผมถวายพานลูกนี้เลยก็ว่าได้ครับผมนะลูกนี้เป็นพีจีโน่ผมลูดมาเดียวๆอย่างนี้ผมคืนนะผมโยนไปที่เพื่อนเลสตันได้ตะวัดโอ้โห ไม่ถึงสองนาทีครับผมท่านผู้ชมสุดยอดจริงๆครับผมนะโอ้โหยอมจริงๆครับผมนะพี่ปีแอนเนี่ยครับ
Junior
ผม signature ของแกผมคือการเต้นนั่นเองครับผมนะ
And that's what the game is all about. Find space and finish, but you have to credit the passer to pick him out.
แม่ นานๆที่จะได้ เห็นนะฮะเพราะว่าไม่ค่อยได้ลงนะครับผมนะโอ้โหสุดยอดจริงๆครับผมเต็มที่จริงๆครับผม แม่ต้องยอมจริงๆครับผมแกตวัดได้สวยจริงๆครับผมนะจังหวะแบบตามน้ำได้สุดยอดครับผมนะโอ้โหและพี่จีโน่แกก็ สุดยอดจริงๆครับผมใจแข็งจริงๆแล้วเปิดเข้ามาเองเลยครับผมไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะผมนะ ดูภาพช้ากันดีๆครับผมนะดูว่าผมนะเป็นนันเป็นโตผมต่อไปที่พี่จีโน่ผมแกทำการเลี้ยงเดี่ยวผมกราบขวาคืนเป็นของแกจริงๆครับผมเปิดเข้าในไปเพื่อนพี่แดงได้ตวัดโอ้โหบอลไล่สวยๆเลยครับผมนะเหมือนจะเป็นการฮุกลงอีกแล้วผมนะดูครับผมนะ หาจังหวะผมเปิดเข้าในงามงามผมแกได้ตวัดขึ้นไปแล้วก็ได้ซัดฮุกลงจริงๆครับผมนะ เป็นพี่วัดพี่แอร์ผมต่อที่พี่เป็นโตผมยังไงหาจังหวะคืนไปที่พี่เป็นแอร์ผมพี่พัดครับผมยังไงต่อที่พี่เป็นโตพี่นัทครับผมยังไงคืนไปที่พิสระครับผมต่อคืนประกาศขวาพี่จีโน่อีกแล้วผมดีดขึ้นมาเป็นคอร์สขึ้นมาอือหือ เป็นเวเนสครับผมหม่งเคลียร์ไปก่อนนะผมเป็นลูกเปิดมุมของ Nolsyln วาย ทีครับผมไปเปิดซ้ายไปที่พีเต้ผมในจังหวะโมงครับผมแต่ว่าอือหือ
Plugging away, but the manager has, has done him a big favour.
โมงไม่ติดครับผม พี่ไอเดียโอเวอร์ครับผมนะ เป็นโดซันนะผมโอ้โหมาดับบอลลูกนี้ผมเป็นวอลคอร์ดนะผมหลุดเดียวๆขึ้นไปครับผมจะว่าเป็นพี่ไอเดียดันโอ้โหยังได้ครับผมนะโอ้เกือบโดนนะผมลูกนี้ครับผมนะเห็นพี่ไอเดียผมยังสกัดได้อยู่ผมนะ
Aimed long and direct.
ยังไงผม เป็นการบุกครั้งสุดท้ายผมเป็นพี่ จีโน่ผมยังไง
Out wide to the right.
พี่จีโน่ผมปีกขวาของเราผมคืนมาที่พิสลาผมชิงเล่นกันสองคนผมแทงช่องไปที่พี่จีโน่ผมทำการทำการเปิดเข้าในแปลว่าเป็นติดมือพิกฟอร์ดก็ผม แล้วก็กรรมการทำการเป่าครับผมนะโอ้โห
The referee has seen
ในแมตช์นี้ผม Nolsyln เปิดบ้านเจอกับ Everton นะผมทำให้สกอร์ผมเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม
game to watch.
ยังอยู่อันดับที่เก้าอยู่ครับผม